สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้ทักทาย อ่าก็ ขอโทษด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เราก็มาคุยกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามาสรุปยอดนะครับเนาะ อ่าในการเดินทางของเรา นะครับ อ่าไปไหนมาไหนมาบ้างนะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ คือวันเสาร์วันนี้นะครับ เบิ้ลมือนะครับนะ <laughs> นะครับไม่มีวันอื่นเจมนะครับ วันนี้นะน่าจะวันเสาร์ทั้งวันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ นะครับ หลายคนนะครับก็ เป็นข้าราชการหรืออะไรก็เป็นวันที่พักผ่อนเนาะ ปีนี้ร้อนมากที่ขอนแก่น ลูกไล่คุณแม่ บอกมันเน่าอืมไปเป็นครึ่งเลยใช่กับมันตาย นะมันเสียชีวิตนะ เดสมอรี่นะครับพี่น้อง <laughs> แต่ นะครับเนาะเลยเราก็ไม่ท้อไม่ถอยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าลำมันก็ต้องซื้อป่ะนี่ลำละสามบาทสี่บาทแล้วไม่ปลูกก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเราได้ลงมือทำไปแล้วนะเราอย่าไปท้อเราอย่าไปถอยนะทำอะไรต้องทำให้มันสุดนะครับเนาะ นะครับอ่า กำลังใจนะครับเนาะ อ่าไม่สู้ก็ไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่าไปท้ออย่าไปถอยนะครับเนาะเราต้องเดินหน้าฟันศอกนะครับ กับปัญหานะครับอืมปัญหามีไว้แก้นะครับ อ่านะครับปัญหามีไว้แก้ อ่าถ้าจะไปโดดตึกมันก็ไม่ใช่ทางออกนะไม่ไม่ใช่ทางออกที่ดี อ่าจะไปยิงตัวตายมันก็ยิ่งมองไม่เห็นนะครับ <laughs> เออเราต้องอะไรมึงจะไปหนีร้อนหรือไปพึ่งเย็นก็แล้วแต่นะครับหัวมันนะครับ <laughs> มึงอย่าไปโดดตึก มึงอย่าไปยิงตัวตายนะ กูบอกว่ากินข้าวให้มันแซ่บนอนให้มันหลับ พักผ่อนให้เพียงพอนะ ถ้ากินกับข้าวไม่อร่อยนอนไม่หลับตาย เพราะอะไรมีโรคแทรกซ้อนนะ อ่าถ้าคนเรานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันมีอะไรที่คิดมากอะไรที่ทำให้เราบั่นทอนจิตใจของเรากินข้าวไม่หลับกินข้าวไม่แซ่บนอนไม่หลับมึงเอ้ยนะกูบอกเลยนะ <laughs> นะครับ ทำใจให้สบายนะ อ่านะ อย่าปากดีอย่าปากแจ๋ว นะ อย่าปากดีอย่าปากแจ๋วนะ อ่าหมาตัวผู้นะครับตอนนี้เงียบปากแล้วนะเงียบปากไปแล้วนะ เงียบปากไปแล้ว ขอให้ไปเป็นไปตามเวรตามกรรมนะ บอกว่าให้เป็นไปตามเวรตามกรรมนะ <coughs> อ่านะครับรู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วจะโดนอะไร มึงไปทำอะไรไว้มึงต้องรับกรรมนะ เออกูกินข้าวกูจะให้มึงอิ่มด้วยมันไม่ได้มึงทำกรรมมึงก็ต้องรับกรรมจะให้คนอื่นรับกรรมมันไม่ได้เข้าใจไหม เออใครกินใครก็อิ่มใช่ไหมใครทำบุญใครก็ได้บุญอ่ะมันเผื่อกันไม่ได้ใช่ไหมใครทำกรรมทำเวรไว้ก็ต้องรับกรรมรับเวรเข้าใจบ่ เออ พระท่านสอนนะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนนะ ใช่ไหมล่ะ เออคนทำกรรมทำเวรก็รับกรรมรับเวรไปไม่หมดล่ะนะ เออมันก็ถูกแล้วนะ เออมึงทำตัวของมึงเอง อยู่ดีไม่ว่าดีหาเหาใส่หัวนะ อืมหาเหาใส่หัวมันก็ไปอยู่บนหัวเลยทีนี้นะ ไม่รู้จะกี่ตัวเลยกูว่านี่นะ อืมไม่รู้จะกี่ตัว อืม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กูบอกได้เลยคำเดียวนะ เรื่องเอกสารต่างๆนานากูไปดูหมดแล้วกูเก็บมาหมดแล้วนะ สิ่งที่กูไปเมื่อวานนี้ก็ยิ่งโอ้ยนะครับยิ่ง กูดีใจสุดๆเลย กูดีใจสุดๆนะ อ่าสิ่งที่มึงแนบเข้าไป กูไปดูหมดแล้วสิ่งที่มึงไปร้องไปเรียนกูดูหมดแล้ว ว่าเป็นชื่อใคร เอกสารอะไรไม่น่าเชื่อถือนะ อ่านะครับ การที่จะไปร้องเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อืมเพื่ออยากให้คนอื่นได้รับโทษทางอาญาไปปลอมแปลงเอกสาร เจ้าหน้าที่คนนั้น ไม่ได้อยู่ในพื้นที่มาสิบปีแล้ว แล้วเอาลายเซ็นเขามาจากไหนอันนี้กูไม่รู้นะ ปลอมแปลงได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ก็พิสูจน์เอาเองนะครับนะ เออมันจะถูกต้องโดยชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายกูก็ไม่รู้นะเพราะกูไม่ใช่นักกฎหมายมึงเอาไปแก้ตัวเอาเอง นะ แต่ อยู่ใน ต้นขั้วมันมีอยู่แล้วนะแต่มึงพูดโดยตลอดว่าเป็นสคทิพย์ ต้นขั้วไม่มีอยู่จริง มึงต้องออกมารับผิดชอบนะ มึงต้องออกมารับผิดชอบโดยมึง นะ โดยมึงมากลั่นแกล้งอยากให้คนอื่นได้รับโทษทางอาญา นะใครไปเซ็นมึงซวย มึงซวย ยกเข่งปะทูนะ สามตัวบาท สามตัวบทสามตัวบาทมึงจะหน้าหักหน้างอกูไม่สนนะ กูจะยกเข่งปลาทูให้ดู <laughs> นะ นะนะครับตอนนี้นะครับอาการอยากเน่าๆเหม็นๆแล้วนะครับนะปลาทูสามตัวสี่ตัว <laughs> เอออาการอย่างเน่าๆเหม็นๆแล้วกูว่านะเออ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกูกูไม่ได้เหมือนคนอื่นนะกูบอกแล้วถ้ากูได้ทำเลยนะนะ นะ ถ้ากูได้ทำเนี่ยกูไม่เหมือนคนอื่นถ้ากูไปกูไปจริงนะ กูไปจริง กูไปด้วยตัวเองนะกูไปหาข้อมูลโดยตัวเอง ใช่ครับนะ จัดค่าจัด ครับผมผมจัดแน่นอนครับผมเต็มที่นะ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร นะ อย่าเอาใครมาโยง นะมึงไม่ต้องเอาเขามาขู่กู มันคนละเรื่องกับเขานะเพราะอยากให้กูหยุดหยุดเถอะพอเถอะอย่าทำเถอะ อืมเดี๋ยวเขาจะเดือดไม่มีเดือดร้อน มันเป็นระหว่างปัญหา ของกูกับมึง นะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะ กูไม่ได้โยงใครทั้งนั้น อืมกูไม่ได้เอาเขามายุ่งนะ การที่มึงมาใส่ร้ายป้ายสีกูนะ เออใส่ร้าย ป้ายสี อ่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้อับอาย มันเป็นวงกว้างนะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะโดนอะไรผมไม่รู้ กี่กรรมกี่เวรกูว่าฝามึงหนึ่งเต็ม นะกับคดีมึงที่ได้เจอ นะ เออคดีละสามหมื่นกูก็เสียเข้าใจบ่ <laughs> กูเลยจะไปออนซอน นะ มันจะได้สงบปากสงบคำสักที กูหมั่นไส้มานานแล้ว นะ กับการไปร้องเรียนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะมึงปากดีใช่ไหมมึงเก่ง กูชอบคนเก่งๆนี่แหละนะ เออกูชอบคนปากดีนะ กูบอกแล้วให้หยุดพอเถอะเศร้าอย่า บอกบ่ฟังไม่เอาหูใส่ ไม่เอาหูโต่ง กูบอกอย่าเศร้าแม่เศร้าแม่เศร้าแม่บอบอ กูเตือนมึงมาโดยตลอดนะ นะคิดว่ากูผู้เล่น มึงคิดว่ากูผู้เล่นกูไม่กล้าทำคดีหมิ่นกูยังจัดมาเลยนะกูเสียสามหมื่นกูได้สามพัน กูไม่เอาสักบาทกูไม่เอาสักแดง นะ มึงรู้ใจกูหรือยัง พอถึงวันนั้นจะกราบตีนกู เป็นไงล่ะทีนี้มึงเห็นไหม มึงอย่าทำแบบนั้นนะ อย่าหอบลูกหอบเมียมานะกูไม่เอานะ ถ้าเก่งให้มันที่สุดนะ อืมนะครับตอนนี้ รู้แล้วนะครับรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วนะครับนะ นอนไม่หลับแน่นอนครับกินข้าวไม่อร่อย ครับเอาข้อมูลนั้นเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ รังแกประชาชนนะครับพี่น้องปลอมแปลงเอกสารด้วยนะ ปลอมแปลงเอกสารด้วยมันหนักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ประทับตา ว่าเป็นเอกสารที่ไม่น่าเชื่อถือ คุณประทับตามาได้ยังไง ชื่อของใคร ชื่อของนายเผือก เสือคมตา แล้วใครเอามาลง มึงช่วยนะ มึงต้องไปแจ้ง มึงต้องไปให้การที่ศาลนะ ก็แล้วกัน อืม การสแตมป์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ นะครับ อ่าจองคอเอ่อหมูเฮามาโดนเออครับผม จองคอหมูเฮามาโดนแล้วบอกโอ้ยตายแล้วนะครับ โอ้ยนะครับ เบิงไปปราบมึงบ่ได้กูปราบเองนะ กูปราบกูจะตัดคอมึงเสียประจานเองนะ มึงอย่ากำมารอนะเออจะเป็นกลายเป็นหัวล้านเออกลายเป็นหัวโล้นโล้นกำมะลอนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ของแท้ ของแท้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม เล่นกับใครไม่เล่น สิ่งที่กูต่อปากต่อคำอีดักดำมึงไม่ต้องมาขู่กูกูไม่ได้กลัวนะ เอามาเลยนะแค่คดีหมิ่นมันเล็กน้อย กูจะเอาหนักกว่านั้นอีก ดูมันกี่กรรมกี่เวรนี่ดูฝ่ามือกูอีสัตว์ กูจะเอาหนักๆกว่านั้นอีกนะ มึงไม่ต้องมาขู่กู มึงไม่ต้องมาเสลนมึงจะมาสอนมวยกู มึงสอนตัวมึงก่อน มึงสอนตัวมึงก่อน มึงอย่ามาเห่า มึงแค่หมาตัวเมียนะ มึงไม่รู้อะไร มึงอย่าเสนแหลนอีสัตว์นะ อืม นะครับ